สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะอ่า ต้อนรับเทศกาลแห่งความรักกันบ้างนะคะ ในหัวข้อใครที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ ใครที่กำลังแอบชอบคุณอยู่นะ ถ้าบังเอิญคุณผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ไม่แน่อาจเป็น energy ของคุณก็ได้นะคะ ใครที่แอบชอบคุณอยู่ ว้าว ไพ่เจ็ดเหรียญนะ ไพ่เจ็ดเหรียญเป็นคนที่คุณดูดูอยู่นั่นแหละนะ คุณอาจจะมี choice มีอะไรหลายๆคนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า หรือตัวของเขาเองก็ได้ แต่คุณดูดูเขาอยู่อ่ะ คุณยังเหมือนรับเขาเอาไว้พิจารณาอะไรแบบนี้นะ อืม ไพ่สองดาบเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยจากันสักเท่าไหร่นะ หรือมีการปิดกั้นกันไป อืม หรือคุณลังเลกับเขาอะนะ คนคนนั้นนั่นแหละ คิงถือถ้วย เอ่อ รูปร่างหน้าตาดีเลยนะคะ ดูออกเป็นคนที่ เอ่อ เจ้าชู้นิดหน่อยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ชอบดื่มอ่ะ เออ ชอบสังสรรค์ชอบดื่มอะไรแบบนี้ เป็นคนใจดี หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อ่า คิงถ้วยเนี่ย ไพ่เก้าดาบ อืม เขาค่อนข้างที่จะมีความ ฟุ้งซ่านคิดมากในเรื่องของคุณอยู่นะคะ อ่าฮะ อืม The World ว้าว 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 คนคนนี้ เป็นคนที่ สื่อสารกับคุณทางออนไลน์ก็ได้ หรือเป็นคนที่ เอ่อ เกิดมาก็สมบูรณ์แบบอะไรแบบนี้ หรืออยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้นะคะ ไพ่ The World นะ เจอกันทางโลกออนไลน์อะไรแบบนี้ได้ อยู่ไกลๆกันได้นะคะ อืม ห้า หก เจ็ด เจ็ดถ้วย เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนมีเสน่ห์นะ เออ มีตัวเลือกอะไรแบบนี้เข้ามาเยอะ หรือไม่เขาก็เป็นตัวเลือกคนหนึ่งของคุณนั่นแหละเนาะ อือฮึ เขาแอบชอบคุณคนคนนี้ไพ่สี่ดาบ อ่า สองดาบมันมีการปิดกั้นไม่ได้พูดได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วความสัมพันธ์หยุดชะงักไปนะคะ ไพ่ Judgment อุ้ยเป็นคนเก่าๆของคุณน่ะ เนาะ อืม ตอนนี้เขาเขาสำนึกแล้ว เออ สำนึกบาปอะไรได้แล้วเนาะ <laughs> เออ เหมือน อืม สำนึกผิดอะนะ เออ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ เออ เขาอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างไว้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แต่ในตอนนี้เขาคิดได้อะไรได้แล้ว เอ่อ ควีนถือไม้เท้าค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์ชอบหว่านเสน่ห์อะไรแบบนี้นิดหนึ่งนะ ไพ่ The Chariot หมอน้องบอกว่าเขาคนนี้มีความแตกต่างกับคุณนะคะ อืม ราวขาวกับดำนะคะ ในไพ่ใบนี้เป็นห่านสีดำกับสีขาวเห็นไหมอ่าฮะ มีความแตกต่างเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมและก็อายุก็ได้ นะ แต่เขาเองก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาเด็กกับคุณเขาอยากปีนเกลียวคุณแล้วนะ อืม หรือไม่ก็แตกต่างด้านอื่นนะ เออ นะคะ แต่เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ยเออเหมือนอยากดันดันยังดันทุลังอะไรประมาณเนี้ยไพ่ The Sun เขาค่อนข้างที่จะรูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดีอะไรแบบนี้นะคะ เออไม่ใช่ The Sun สิขออภัย The Star เออก็เป็นคนที่ดูโดดเด่นนะนะ เป็นคนที่ดูโดดเด่นชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ อืม ไพ่สี่เหรียญ เขาไม่เขาไม่สามารถที่จะ ห้ามใจตัวเองได้นะคะ เขา move on จากคุณไม่ได้นะ ไพ่หกไม้เท้า อืมทำยังไงเขาก็อยากที่จะชนะใจคุณให้ได้ หรือไม่ก็ เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน อ่ามันมันเกิดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้ได้นะคะ อืม ไพ่สามดาบความสัมพันธ์นี้ เขาเคยอกหักจากคุณหรือไม่ก็อาจจะเป็นในรักสามเศร้าหรือเขาเคยเขาอาจจะเคยมีใครอะไรของเขาอยู่แล้วก็ได้ไพ่สองถ้วยเขารักคุณเนาะ อืมคนคนนี้เขาแอบชอบคุณแล้วก็มีความแบบ แบบ in love กับคุณมากๆเลยอะเนาะดูกระหนุงกระหนิง เออคนคนนี้เป็นคนที่ อยากจะได้อะไรก็ต้องต้องเอาให้ได้อะไพ่ Chariot ขึ้นมาสองถ้วยเขาชอบคุณนะคะ เอ่อห้าหกเจ็ดเจ็ดไม้เท้า มันมีขวากหนามระหว่างคุณกับเขานะอาจจะในเรื่องของระยะทางหนึ่งหรือไม่ก็เออตัวของเขาเองอาจจะทำตัวที่มีช่องว่างอะไรแบบนี้กับคุณก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะไพ่หกดาบอ่ะเขาอาจจะห่างๆเหินๆคุณไปสักพักหนึ่งแล้ว หรือไม่คุณกับเขาคบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้เนาะ Ace of Cup เห็นไหมอืมอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะเขาคนนี้จะนำมา แบบความรักมาให้กับคุณ The Tower อืม มองดูว่าแบบกระทันหันนะคะ ไพ่ The High Priestess อืมเขามีความแบบดราม่าเออ แล้วก็มีความหลงไหลในตัวคุณมากๆเลยนะคะอืม คนคนนี้อ่อนไหว เป็นคนที่ขี้อ่อนไหวขี้ใจน้อยอะไรอย่างนี้เนาะอือฮึ เซนซิทีฟอะไรแบบนี้มากเลยอาจจะเป็นคนรักของคุณด้วยก็ได้ อ่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นได้ทั้งคนรักแล้วก็เป็นคนที่ดูๆกันอยู่นะคะอ่าแต่ตอนเนี้ยอ่าในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันอะนะ อืมเขาไม่ค่อยแสดงออกเขาเท่าไหร่นะคะอ่ะ โอเคคนคนนี้เข้ามาเอ่อเข้ามาในความสัมพันธ์นี้แบบแบบกระทันหันน่ะเออโดยที่ตัวคุณก็เองก็ไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะเข้ามาเออหรือถ้าเขาเป็นคนเก่าๆของคุณอย่างที่หมอน้องบอก Judgment น่ะ เขาก็จะทำอะไรที่แบบว่าคุณไม่ได้คาดหวังอะเนาะเออว่าเขาจะทำแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่แบบกระทันหันกับกับคุณด้วยนะคะเออเช่นถ้ามีการถ้าเขาจะกลับมามันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า คุณเองก็งงๆอยู่นิดหนึ่งนะคะเออว่ากลับมาทำไมอะไรประมาณนี้เนาะอืมเพราะคุณเองอาจจะมีสเปซหรืออาจจะมีการแบบปฏิเสธเขาไปแล้วอะไรแล้วก็ได้นะคะหรือเขาเองปฏิเสธคุณไปก่อนหน้านี้เราได้ เนาะอ่ะก็คนคนนี้แหละที่ in love หรือแอบชอบคุณนะคะมีไพ่ ราศีมีนเด่นนะ ราศีกุมเด่นนะคะราศีกรกฎเด่น เมษสิงห์ธนู นะคะแล้วก็ไพ่มีนกรกฎพิจิกเหมือนเดิมอ่ะโอเค ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ call สี่ใบแดงนะคะอ่าสี่สิบห้านาที นะคะสี่สิบห้านาทีเนาะอ่าก็ลองมาดูนะคะแล้วก็มีปัญหาความรักอะไรก็มาปรึกษาได้เลยนะคะมาเปิดไพ่ได้เลยแล้วก็ ถ้า call ก็จะดูแบบผูกดวงให้ด้วยแต่แต่ต้องมีเวลาเกิดที่ชัดเจนนะแล้วก็ดูแบบคำถามลองสอบถามเข้ามาดูนะคะอ่าหมอน้องไม่ค่อยได้ไลฟ์อะไรกับใครเขานะคะแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้จะไลฟ์นะอ่าถ้าเกิดคุณอยากดูดวงส่วนตัวหมอน้องแนะนำให้ดู ดูเป็นส่วนตัวกันเลยดีกว่านะคะคือส่งคำถามมานั่นเองนะมันจะ work กว่านะอ่า มันจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่าอ่ะโอเควันนี้ฝากกดติดตามกด save กดแชร์ให้กับหมอน้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะ